วันเดียวไปเรื่องล็อกซิ่งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านนี้กูกดอะมึงมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นวะไอ้เหี้ย
ไม่พอใจมึงนะไอ้สัตว์ไอ้เด็กที่ไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นที่ละมือเด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำมึงอยู่ไหนมันไม่มีกับแม่มึงแม่ไม่ใส่ไอ้เด็กก่อนไอ้เหี้ยมึงบ่นคนละมือเด็กเชี่ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็น
ไอ้สัตว์ แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะก็ที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่อย่างแรงหมัดกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอสัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องอะไอสัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไปพวกหัวเกรียนไอหัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอสัตว์เขาเปิดได้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกระแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมึงไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอสัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหายหีอะ
แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ
คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้ละไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหี้ยควาย